สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเขียนแผนการจัดการการเรียนรู้ค่ะ ไปกันเลย ค่ะซึ่งเรานะคะจะมาดูกันที่ความหมายของการเขียนแผนจัดการเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งแผนจัดการเรียนรู้นะคะหมายถึงแผนการหรือแนวดำเนินการของผู้สอนที่จัดขึ้นนะคะเพื่อนำไปใช้ปฏิบัติในการสอนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ค่ะ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดจุดประสงค์การเรียนรู้และสาระการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้รวมไปถึงสื่อและแหล่งการเรียนรู้ตลอดจนการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับหลักสูตรนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองระดับนะคะ นั่นคือระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาค่ะ เดี๋ยวเราจะนะคะจะมาดูกันที่ระดับประถมศึกษาก่อนเลยค่ะ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้ระดับนี้นะคะ ควรออกแบบให้สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียนค่ะ โดยอาศัยแนวคิดที่สำคัญหลายประการเลยนะคะ อย่างเช่น ทฤษฎีพัฒนาการทางปัญญาของเพียเจ ซึ่งชี้ได้ว่าเด็กเรียนรู้ได้ดีจากการเห็นและการลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ทฤษฎีโครงสร้างนิยมของวิสกอตสกีนะคะ ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์ และการค้ำจุนนะคะจากครูและเพื่อนค่ะ รวมไปถึงทฤษฎีพหุปัญญาของการ์ดเนอร์ค่ะ ที่สะท้อนความแตกต่างของผู้เรียนแต่ละคนค่ะ ดังนั้นนะคะ แผนการสอนควรมีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ มีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นตามแนวคิด Active Learning นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาดูกันที่ระดับมัธยมศึกษาค่ะ ซึ่งการจัดทำแผนการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษานะคะ ควรอาศัยแนวคิดและทฤษฎีที่หลากหลายมากค่ะ เพราะว่าในระดับนี้นะคะ เราควรที่จะเน้นผู้เรียนนะคะเป็นหลักสำคัญค่ะ โดยให้ผู้เรียนนะคะมีบทบาทในการแสวงหาความรู้และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ ตามแนวคิดผู้เรียนเป็นส่วนกลาง และทฤษฎี Constructivist นะคะของเพียเจและวิสกอตสกีค่ะ ซึ่งจะส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกันค่ะ ควบคู่กับแนวคิดการออกแบบย้อนกลับหรือว่า backward design ค่ะ ที่ช่วยการกำหนดเป้าหมาย การประเมินและกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และคำนึงถึงแรงจูงใจอย่างเช่นทฤษฎีของ Maslow หรือ Skinner นะคะ จะช่วยกระตุ้นการมีส่วนร่วมพัฒนาทักษะในชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองระดับเนี่ยนะคะก็จะมีการส่งเสริมการเรียนรู้นะคะให้มีการเรียนรู้แบบ Active Learning นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาดูกันที่วัตถุประสงค์ของการเขียนแผนจัดการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งข้อแรกนะคะทำให้ผู้สอนนะคะสอนด้วยความมั่นใจค่ะ เมื่อเกิดความมั่นใจในการสอนเนี่ยจะสอนด้วยความคล่องแคล่ว เป็นไปตามลำดับขั้นตอนและราบรื่นค่ะ ถัดมานะคะทำให้ผู้สอนมี คุ้มค่ากับเวลาที่ให้มานะคะ เพราะผู้สอนนะคะจะสอนแบบมีแผน มีเป้าหมาย มีทิศทางในการสอนค่ะ แสดงว่าทำให้ผู้สอนเนี่ยบริหารจัดการเวลาได้ดีค่ะ อย่างที่สามนะคะทำให้เป็นการสอนที่ตรงตามหลักสูตรค่ะ ซึ่งในการเขียนแผนจัดการสอนเนี่ยเราก็จะมีการเขียนหัวข้อเรื่องที่จะสอนในชั่วโมงนั้นๆหรือว่าในคาบนั้นๆนั่นเองค่ะ ในข้อที่สี่นะคะจะทำให้การสอนบรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพดีกว่าการสอนที่ไม่มีการวางแผน เพราะเนื่องจากการที่เราวางแผนมาแล้วนะคะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดายค่ะ ถัดมานะคะข้อที่ห้าค่ะทำให้ผู้สอนมีเอกสารเตือนความทรงจำสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางในการสอนต่อไปได้ค่ะ และข้อที่หกนะคะทำให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อผู้สอนและต่อวิชาเรียนค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะถือว่าสำคัญมากค่ะเพราะว่าถ้าผู้เรียนนะคะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อวิชาเนี้ยก็ทำให้ผู้เรียนนะคะไม่มีความอยากเรียนในวิชานั้นๆได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ หัวข้อองค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง องค์ประกอบที่สำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้โดยทั่วไป คือส่วนหัวแผนและส่วนตัวแผนค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ส่วนที่เป็นหัวแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นองค์ประกอบต่างๆที่อยู่บนส่วนหัวหรือส่วนบนของแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อหรือองค์ประกอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้หรือชื่อวิชาที่เรียน สอง ลำดับหน่วยการเรียนรู้และเรื่องที่สอน สาม ระดับชั้นที่สอนปีการศึกษา สี่ จำนวนชั่วโมงที่สอนหรือจำนวนคาบเวลาที่สอนค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งจุดสอง ส่วนที่เป็นแผนการจัดการเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในส่วนตัวแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น เก้า หัวข้อค่ะ หนึ่ง นะคะ คือมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดชั้นปี สาระสำคัญ จุดประสงค์การเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ การวัดประเมินผล สื่อและการเรียน สื่อและแหล่งการเรียนรู้ ต่อไปนะคะ สุดท้ายคือบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ค่ะ สอง นะคะ แผนการจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาค่ะ สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษาและมัธยมนะคะ จะมีโครงสร้างใกล้เคียงกันค่ะ โดยตัวแผนการจัดการเรียนรู้มีองค์ประกอบสำคัญได้แก่ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ซึ่งเป็นกรอบกำหนดสิ่งที่ผู้เรียนต้องรู้และปฏิบัติได้ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ คือสิ่งที่ควบคุมด้านความรู้ทักษะกระบวนการและเจตคติค่ะ สาระสำคัญและสาระการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นแกนสำเป็นแกนสำคัญและเนื้อหาที่ใช้จัดกิจกรรมค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้นะคะที่ดำเนินเป็นขั้นตั้งแต่ การนำเข้าสู่บทเรียน การจัดการเรียนรู้และการสรุปค่ะ รวมถึงสื่อแหล่งการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล และบันทึกหลังสอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ องค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ สถานศึกษาหลายๆแห่งได้มีการจัดแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ โดยมีหัวข้อองค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้เพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ เพื่อให้การจัดทำแผน เรียนรู้มีความสมบูรณ์มากขึ้นได้แก่ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนจำนวน ห้า ประการ และคุณละคุณลักษณะอันพึงประสงค์จำนวน แปด ประการค่ะ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณธรรม และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รวมถึงมีส่วนของความคิดเห็นผู้บังคับบัญชาเพื่อใช้ตรวจสอบความเหมาะสม และความเป็นไปได้ในการนำแผนไปใช้จริงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยแผนที่หนึ่งนะคะคือเป็นของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนเต็มค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ คือ เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินของจำนวน ผลที่เกิดจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการและการนำไปใช้ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ ตัวชี้วัดชั้นปี คือการเข้าใจจำนวนตรรกยะและความสัมพันธ์ของจำนวนตรรกยะ และใช้สมบัติของจำนวนตรรกยะในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงค่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มหนึ่งทับหนึ่ง มหนึ่งทับหนึ่งนี่คือก็คือมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ส่วนทับหนึ่งคือข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ คือจุดประสงค์การเรียนรู้ จะมี K P A นะคะ C นะคะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คือ หนึ่ง มีความสามารถในการสื่อสาร สอง มีความสามารถในการแก้ปัญหา สาม มีความสำ มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คือสาระสำคัญ จำนวนเต็มประกอบด้วยจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และศูนย์ เราใช้จำนวนเต็มแทนปริมาณเพื่อเปรียบเทียบ หรือนำผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินการไปสื่อความหมายต่างๆ ต่อไปข้อที่หกนะคะ คือสาระการเรียนรู้ คือจำนวนเต็มค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ กิจกรรมในการเรียนรู้นะคะ อันนี้นะคะคือครูทบทวนความรู้ก่อนเรียนโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ ข้อที่แปดนะคะ สื่อหรือแหล่งการเรียนรู้ ก็จะมีหนังสือเรียน แบบฝึกหัด ต่อไปข้อที่เก้านะคะ คือการวัดและการประเมินผล ก็จะมีการวัด การประเมินผลค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ คือบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ค่ะ โดยการบันทึกการบันทึกผลนะคะ ก็จะสรุปผลหลังจากการเรียนรู้ค่ะ คือจำนวนนักเรียนผ่านคิดเป็นร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านจุดประสงค์คิดเป็นร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ความคิดเห็นของหัวหน้าสถานศึกษา หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายค่ะ จะพูดถึงในเรื่องความเหมาะสมของกิจกรรม ความเหมาะสมของเนื้อหา ของเวลา และความเหมาะสมของสื่อค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่ดีกันนะคะ หนึ่ง เป็นแนวทางที่ดีและชัดเจนให้ผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้บรรลุจุดประสงค์ สอง เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติหรือมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนรู้มากที่สุด ในลักษณะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของผู้เรียนไม่ว่าจะด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สี่ นะคะ เป็นกิจกรรมที่วางไว้อย่างเป็นระบบ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ เนื้อหา กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ และการวัดผลและการประเมินผล ความเหมาะสมกับวัยและความสามารถของผู้เรียน ห้า นะคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนรู้นี้ไปประยุกต์ในชีวิตประจำวัน ต่อไปนะคะ จะเป็นสรุปการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ แผนการจัดการเรียนรู้หรือแผนการสอนเป็นการวางแผนการกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนในแต่ละครั้งไว้อย่างล่วงหน้าอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติการสอนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อและแหล่งการเรียนรู้ ตลอดจนถึงการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติการสอน เพราะเป็นการวางแผนการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ของผู้สอนที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามเป้าหมายของหลักสูตรค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ